เพราะตัวฉันเอง ไม่อาจทำตามใจเธอทุกอย่าง เหมือนคมมีกีดกลางใจเป็นรอยแผล ให้เราเจ็บ ช้ำ ไม่อยากให้เธอร้อง ไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ น่ารำคาญจริงเลยอ่ะ ผมกำลังใส่อารมณ์กับอารมณ์เพลงอยู่เนี่ย